เดี๋ยวพี่เจ๋งจะร้องทำไม
สวัสดีครับเราก็มาเปิดคลิปกันที่นี่นะครับทำไมเรามาเปิดคลิปในรถแล้วก็ไม่มีพี่เจ๋งกับพี่จีมเพราะว่าวันนี้เรามา
ซื้อโทรศัพท์นะคะ
เราแอบมาเซอร์ไพรส์พี่เจ๋งกับพี่จีมนะครับแล้วก็เราบอกว่าเราจะออกมาซื้อของแล้วก็พากันเฝ้าบ้านนะครับที่จริงเราจะมาซื้อโทรศัพท์ให้น้องนะครับแล้วก็ไปแอบเซอร์ไพรส์กันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันในคลิปนี้เลยวันนี้เราก็มากับเจ้าตัวเล็กนะครับสองคนนะครับน้องเจมกับน้องเจเยอร์นะครับระหว่างรอรีบ
โทรศัพท์น่าจะอยู่สาม
สามไปสองสอง
ทั้งสอง
บันเทิงแล้วทีนี้พอดีผมดูดู Redmi ห้า มานะครับแต่ว่าตอนเนี้ย Redmi สิบสี่
เอาดูหนึ่งวะกี่กี่เบิ่งมา
ซี มันลดพอดีนะครับมันเราเพิ่มไปแค่ไม่กี่ร้อยนะครับเราได้สเปคที่แรงกว่านะครับเราก็เลยจัดเลยนะครับพี่ๆพนักงานก็ใจดีมากนะครับนี่ก็เป็นการขั้นตอนการเช็คเครื่องนะครับเอาไปให้พี่เจ๋งพี่จีมเนี่ยก็ไม่ทำอะไรก็สเปคเอาไปเล่นเกมเล่นอะไรกับเพื่อนอะไรประมาณนี้แหละให้เขา
นี่ถ้าชอบเข้าหน่อยเข้าก่อน
relax เวลาเขาทำการบ้านอะไรเสร็จเขาก็ relax กับเกมกับมือถือใช้เวลาไม่นานแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับกันเลย
เรียบร้อยนะครับภารกิจของเราวันนี้นะครับเหนื่อยมากนะครับเหนื่อยกับ เหนื่อยกับไอ้ตัวจิ๋วเนี่ยครับวิ่ง
เชฟพ่อจะซื้ออะไรครับ
ดูเรียน ดูเรียน
เฮ้ยเคาะ
ทุเรียนยังไม่สุก
ทุเรียนยังไม่สุกนะครับป่ะกลับ
ไปไปซื้อที่ใหม่ ไปซื้อหมองอื่น
มาถึงเราก็แอบเนียนตั้งกล้องก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแกล้งบ่นๆหน่อยนะฮะ แทนที่จะพากันทำการบ้านหรอ ลืมซ่อนไมค์ไว้นะเดี๋ยวเพื่อนๆจะมากินการสนทนานะก็เอาไมค์ซ่อนไว้ในเสื้อก่อน
ไม่รู้ว่าเป็นการบ้านไหม ไม่รู้ว่าการบ้านหรือว่าเตรียม
ใครมาช่วยซักผ้า
พ่อนั่นใช้ลูกแต่ไม่ใช้ตัวเอง
มาตากตากผ้ายังอ่ะ เจ๊งตากยังไหนบอกจะเอามาละร้อยน้ำก็ไม่อาบการบ้านก็ไม่ทำถ้ามีโทรศัพท์ยิ่งหนักกว่านี้พ่ออ่ะ
แน่นอน
หรือเก็บซื้อเองพ่อไม่เกี่ยวกับพ่อถ้ามีโทรศัพท์จะตั้งใจเรียนไหมเอาพูดให้พ่อฟังหน่อยถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าพ่อซื้อโทรศัพท์ให้จะทำจะมีอะไรดีขึ้นตื่นไปโรงเรียนก็จะต้องปลุกไหมสมมติว่าถ้ามีโทรศัพท์
อืมตั้งเองแต่ตั้งได้เพราะแม่ตั้งแต่
ถ้านาฬิกาปลุกอะถ้าเล่นถ้าเล่นเกมแบบว่าไม่สนใจ ทำการทำงานช่วยแม่อย่างนี้นะให้ยึดไหม
อืม
พ่อมีอ่ะ
โตถึงรู้อะไรหมดแล้ว
พูดข้อดีถ้าการของการมีโทรศัพท์ให้พ่อฟังนะ
ก็ตั้งนาฬิกาปลุกเองดูการบ้านเองแล้วก็ส่งคลิปเอง
ตั้งมานะ
แล้วก็ตอบแชทเพื่อนไม่ต้องยุ่งกับแม่ ให้
ไปเอาของไหมพ่อหน่อยนะมาเนี่ย
ต้องใส่เลย
หันไปทางนู้นหน่อยเห็นอะไรไหมน่ะ แล้วหันมาทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะจ๊ะ
ก็ตั้งใจถ่ายคลิปกับพ่อนี่ไง
อันมาก็เห็นมาได้ยีบลูกเดือนเนี่ย
นี่ไง
แบกสองเลยเนี่ยก็ตอนนั้นก็ได้ใจไปเลย
นี่ไง ไม่อย่าอยู่ร้องอย่าร้องอ่ะ พ่อซื้อมาสีเดียวกัน คนละเครื่อง
โอ้
ดูแลมันดีๆถ้าอยากเล่นกับมันนานต้องดูแลมันดีๆเข้าใจไหม
โอเค
จริงแล้ว เจ๋งก็เคยมีโทรศัพท์ อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ มีโทรศัพท์แล้วก็น้องก็ไม่ตั้งใจเรียนนะครับก็เลย เป็นตัดปัญหาด้วยการไม่ให้น้องเล่นไปเลยแล้วก็ถ้าอยากเล่นก็มาขอดูขอเล่นของพ่อของแม่อย่างเงี้ยนะครับมันก็ เขาก็โตแล้วก็อยากได้เป็นของเขานะก็ในวันนี้เขาก็ อยาก ได้โทรศัพท์ บ่นมานานแล้วแหละอยากได้ถ้าถ่ายคลิปก็พ่อพ่อได้ตังค์เยอะๆก็ซื้อให้เจ๋งเลยนะอะไรแบบนี้โอเคก็วันนี้ก็ ก็ถือว่าสำเร็จ ก็ไม่มากแต่ก็พอมีรายได้นะครับก็ ให้ตามความสำเร็จของน้องนะครับ
จริงคิดไหมว่าจะได้โทรศัพท์
ไม่ถึงเพิ่งเพิ่งมาคิดตอนลุงจะให้
คิดว่าอาจจะได้โทรศัพท์เหรอ
อ่ะไม่มันไม่รู้แต่ว่าพอไม่พ่อให้ผมรู้แล้ว
ขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเนี่ยขอบคุณเขาเพราะว่าเขา support เราทำให้เรามีเงินมีตังค์มาซื้อของให้
พ่อคลิปที่ห้าล้านเลยวะ
ใช่
คลิปที่ลากกันนะ
ขอบคุณค่าหน่อย
ขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนขอบคุณที่ติดตามนะบอกพี่บอกเพื่อนเลย
บ๊ายบายอ่ะคือว่าถึงอะไรอ่ะ
พูดแค่นั้นก็รู้แล้ว
นั่นแหละมาแล้วขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็อยู่กับพวกเราเป็นนานๆครับก็เงินนี้ก็ได้มาจาก YouTube นะครับจากการสนับสนุนของเพื่อนๆนั่นแหละครับที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe ของช่องพวกเรานะครับทำให้เราก็มีรายและพวกเราก็จะตอบแทนด้วยการทำคลิปที่แบบดีๆออกมานำเสนอเพื่อนๆอะไรแบบนี้นะครับไปโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย นะ